ขณะนี้น้ำท่วมนะครับพี่น้อง ถ้าหลานสาวมานั่งเล่นน้ำเสย เฮียงมักเพิ่นแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศน้ำท่วม อ้าว เงือกน้อยกำลังเล่นน้ำ อย่างเพลิดเพลินนี่ล่ะชีวิตของเด็กน้อยบ่ได้คิดหยังดอกพี่น้อง ก็เล่นเล่นม่วนๆไป ตามเรื่องตามล่ามเขานั่นล่ะคันได้ลงน้ำก็บ่อยากหนี พุ่นพี่น้องตึกแหอยู่ทางพุ่น ตึกแหได้บาทละ เครื่องสอบพี่น้อง ตาอ่อนซ้อน ผมถ่ายภาพบ่ทันวังหัน เดี๋ยวสิพาไปเบิงมานี่พ่อพายางไปเบิงป่าซะก่อน ไปเบิงป่าชักกองลูกก็สิไปเบิงป่าชักกอง
นี่ คือปลา
นี่ป่าตัวหนึ่ง นี่ปลา อ้าวพี่ตัวหนึ่ง ปลากระดีบ่เอามันสบ ไปให้มันลงน้ำซะ นั่นคือปลากระดี นี่แหละพี่น้องมอง หาอยู่หากิน
ไปกันเล็ก
เอออืมทารุ่นน้ำกันพี่น้องบ้าน บ่ไปใกล้ลูกบ่ไปใกล้
ตัวเป็นเพลง
อืม บ่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวถามพ่อก่อน พ่อสิพาย่างไปเดี๋ยวพ่อรุ่นแหก่อนถาเบิ่งเพิ่นเอาปลาขึ้นก่อนนั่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 น โอ้ โดดขึ้นถึงโคกเลยบ่ปลาตัวนั้น นะครับผม ปลา หารุ่นก่อนหารุ่น หาเบิ่งก่อน มันสิได้บ่
มันปากมือ
ไม่จับหนูก็โดดลงท่อนตัว โอ้ทางคุณ ขาวเจ้งเพ่งอยู่พี่น้อง
เป็นเพลงอยู่
โอ้ลูกแหหนักก็แห้งแล้ว เดี๋ยวพอพาไปเบิ่งป่า
จะไป
บ้า
เก่าแล้ว
เทียเดียวพี่น้องเทียเดียวเบิ้ง เต็มแหอากยากเออ
ดูปลา
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เอ้ยเพิ่นน่ะขาวจัดป่าเลยพี่น้องเอ้ย
เขาจากภาคเลยเที่ยวเดียวพี่น้องเที่ยวเดียว
ปลาดุก
เอาจับปลาให้พ่อดูหน่อยจับปลาให้พ่อดูหน่อยเอาหนูจับปลาตัวหนึ่ง จับยังไง จับขึ้นมาสิ นี่ จับดู นี่คือปลา จับปลาให้พ่อหน่อย <laughs> เอาจับใส่ถังช่วยช่วยตาหน่อย เร็ว
กลัว
กลัว
กลัว กลัวอะไรล่ะ รุ่นน้ำกันพี่น้องคลิปนี้ เต็มอากยากเลย
มีพ่อให้รุ่นครับเมื่อนี่
<laughs> ควร พูดนะ เทียเดียวพี่น้องเทียเดียว มาทางพี่มาทางพี่ <laughs> ตาอ่อนซ่อนน้ำเพลินพี่น้อง พี่อยู่ในคุ เจ็บป่าซอย นี่พี่น้อง ลูกก็เก็บใส่ช่วยที่ล่ะ เต็มจากภาค จับก็ไม่เป็น ดูพ่อจับเห็นมัน นะ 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 อืม เอาจับลองดู จับใส่ลองดู อืม นั่น เห็นไหม ดูเลย เห็นไหมเยอะไหม เยอะไหมยกมือหน่อย กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์สวยๆกสิพ่อประมาณเพียงนี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากินวิธีชาวบ้านเออ พี่น้องพอได้ปนได้แก้วนี่แหละพอได้กิน
ห่านเด้นั่น ห่านเลยเด้นั่นข้างหน้า
เอารุ่นพ่อใหญ่ปีกันนะพ่อใหญ่ปีสิเป็นใด <laughs> ถือข้านซะแล้วล่ะเจ้า ห่านพุทธเฮ็ดออกไปอัน
ฮะ ปูปลา
กสิประมาณนี้พี่น้องฝนสิห้ำแล้ว ขอบคุณพี่น้องสิพาหลานขึ้นเมีย